หมอแค้นมาสากหมู เลยบ่ได้เทียบเสียง นะครับ ต่อไปนี่นะครับก็จะเชิญอาจารย์ ปาสายหน่อยมาเล่าพัน ขึ้นมาล่ำลองให้พี่น้องฟังมันม้วน เขาว่าเล่าผู้หายผู้หาย จังว่าผมก็ ให้พี่น้องเบิ่งเอาอันที่ให้ปานนี้คือกล้าเกิดผมว่า สร้างหัวมันถอดผู้ให้ก็มีน้ำเขาเบิดสุแนวอยู่ดอกว่าสันแล้ววะ อาเซินอาจารย์ปาใสครับ
อะโหล ได้ยินแว่วๆว่าผู้หาย
จ้า
อันผู้ชายสุมือนี่กันผู้หายแน่ก็เว้าโดดเนาะ
แม่นเจ้าอยู่บ่
เอาบ่น้ำเย็นบ่
โอ้ยขี้ให้ก็ขี้ให้พอดอกเว้ย จะเกิดน้ำจะกล้าเกิดวะ
ไปลำใจกับว่าจะข่อยผู้หายผู้หาย ตากระติบตีบแต่มื่อนี้ใส่ขนตามาอยู่ <laughs>
เจ้าเห็นหงอยู่บ่
โอ้ยจากข่อยก็ใส่เบิ่งสันนาลาข่อยงามคือเขา
คอยว่าเจ้าบ่เห็นหงได้ยิน
ไปมองใดก็ว่าแต่ข่อยผู้หายผู้หายข่อยก็เลยอยากงามสันดอก
อ่ะ ล่ำให้เพิ่นฟังเบิ่ง ว่าล่ำมวนล่ำ ยินแท้ๆ
โอ้ย โอ้ยละหนอ ยินเสียงลำปลาใส่หน่อยอย่าลืมเด้ออยากติดต่อแม่เอ้ย บากแสนสุขเด้อพอขั้นไปหาว่าจ้างรับรองได้อย่างสบาย กุดประไทยบอกให้ตำบลอยู่ของป่าใส เดชอุดมคืออำเภอให้ชื่อเอาในเด้อทาน หรือสิตรงไปบ้านบ่มีไก่ดอกพอใหญ่บากแสนสุขให้จื้อใบ บากแสนสุขให้จื้อใบป่าใสน้อย สิบ่ขีนป่าใสน้อย สิบ่ขีนสัตตาเอ้ยเอ้ยน้อ โอ้ยนาง โอ้ยลำบ่ได้อยู่ได้เศร้าหลาย เฮงผู้หายก็เฮงจอยตื่มกัน เอาอันนี้คุณแม่เอ๋ยป่าใสเกิดชาตินี้แล้วตั้งแต่น้องบุญกรรมแนวรูปธรรมนามพระธรรมแต่งเองบ่มีได้ ฉันบ่ใจเจ้าของด้วยถึงบ่สวยก็ตามสร้างแนวแทนเป็นผู้สร้างสวรรค์พูนแต่งมา ไผสิว่าผู้ให้ก็ตามสร้างบ่เป็นหยัง ครบอาการสามสิบสองผู้ดีหรือหาย แต่ว่าใช่เดี๋ยวนี้ แต่ว่าใช่เดี๋ยวนี้เห็นคนงามจ้องตาใส พูดเบิ่งเพิ่นหย่อนมาใส่เฮาสันตะละเนาะ ถึงป้าใสพี่หายแต่ว่าใช่เดี๋ยวนี้เห็นคนงามต่อจ้องตาใสถึงป้าใสผู้หายขั้นมีไว้คบคัน มีบนเน้นบนคันเจ้าอย่าวันตกใจ ย่านเสียงไหลบ่ทันนอนบาดหาเห็นของแท้ ศาสตร์นี่แม่พ่อเพียงนี้มาหากินตามบางมาหาลำรับจ้างบ่ได้ค่าขนม คันบ่สมค่าจ้างฉันกราบขออภัยเด้อแม่เด้อ บ่เต็มใจคนฟังอย่าเฝ้าหันหลังให้อย่าลืมป่าใส่น้อยดำคอยโวยสาวบ้านปาง เด้อพ่อปู่เด้อแม่ย่าอย่าลืมลูกไผ่ลาป่าใส่น้อยผู้บ่สวย ถึงโมรวยอีกซ้ำโหบกะกำน้ำกาหากินไปวันวันกะแต่พ่อยามทองมาหาลำหาลองกินไปตามศาสตร์ตามสามารถพอเหตุใดขั้นดีหายกะเบิ่งเอา ลำพ่อได้ซื้อเขาหรอกแม่เอ้ย <laughs> ตาลีตนศาสตร์เจ้าของเนาะ ลำพ่อได้ซื้อเขากิโลมาข้าวมันสวย เกิดมาสวยผิวดำกำพ่อปันบึง หกสลึงบ่มีไผมามัน นั่นคันว่าซื้อเขาก็เอาเงินมาให้ดอกตัวละ ขอบคุณในหลายๆเด้อเพื่อนรัก จืดมาแต่ไกลอยู่วะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาแค้นไปเอาเงินเนี่ย
แค้นหมอแค้น
อืม
เมื่อคีย์บอร์ดอาจารย์ดนตรีเพิ่นก็มาหาเงินด้วยกันเด้อ
บาด
ครับใจเย็นๆเนาะ
เออ เอาให้หมอลำหมอแค้นก่อนเพิ่นว่าโอ้ยคนละสิหลงก่อนลำดอกคงจะน้ำเงินได้ <coughs> ฮอดฮอดมองใดล่ะพี่
ก็จังว่านี่ติล่ะคอยก็บ่ได้ซ่อม
ลำพ่อได้ซื้อเขาเนาะ ลำพ่อได้ซื้อเขากิโลมาเขามันสวย เกิดมาสวยผิวดำกำพ่อพันบึง หกสลึงบ่มีไผมามัน ค่าดอกบ่พอพันป่านนั้นกะบ่แต่งคุณแม่เอ๋ยฉันก็ยังผู้หาอยากอายเว้าต่อกันความขาดฝันสู้มือพ่อเลี้ยงแต่ชีวิตบ่หวังรวยคือเขาดอกบาสวยหน่อยอยู่ไปตามตัวข่อยคนบ่สวยลูกบ่หล่อบ่เป็นหยังดอกพี่น้องแนวบุญสร้างบ่ไหล ชาลีเอ้ย คันบ่ตีว่าผู้หาย <laughs> ยิ้มอร่อยเด้อวันนี้เด้อ ถือว่ายิ้มใจคนงามเนาะแม่ค้าเนาะ <laughs> คุณแม่มาฟังลำเอ้ยคุณพ่อมาฟังลำเอ้ยขันวัดบ่ตีว่าผู้ให้ลำบ่มวนก็ไปหาเด้อ บากเสียนสุขเด้อคุณขาบ่ไกลพ่อดี ชาลีเอ้ยเห็นว่าดำขี้ลีมีของดีคือกับหมู <laughs> เบ้าเรื่องแฟนคันเรื่องสู้ม่วนนี่อย่าถามไผไปยามผู้ขาทั้งบันบากแสนสุขสิหาหมกปลาซิวปนกระป๋อมล่อทาถามหาปลาใสน้อย มาละพันหูกัน ทั่ว ขั้นบตีว่าผู้ให้ บ่าวพ่อห่างพ่อหมาย มีอยู่บ่อา มีบ่บ้านเฮา บ่าวพ่อห่างพ่อหมาย ขั้นไปแว่บ้านข่อยเจ้าคือกันเป็นผัวน้อยบ่อยมา <laughs> เป็นผัวน้อย บ่ให้มาไว้เด้น้องเอ้ยเอ้ยนาง อะ ลองซื่อๆดอก
คือล่ำมวนแต่
เอาจังสีเนาะเอาเอาเตยจักหน่อยเนาะ
เอาติล่ะ
เออแบบปะเตยสดๆเอาเตยใส่แค้นอนุรักษ์หมอลำกรกันเด้อ จังคอยเอาดนตรีใส่อ้าวมาแค้นยับออกมาอาหารจังหน่อยได้ยังหดกับไปคือเบาไหล อันนี้แม่นลำใส่แค้นดนตรีอย่าฝ่าใส่เด้อ เอออุ้ยมาสรุปรอแท้ ทั้งทึ่งกะไลทั้งไตกะขาว อันบ่ถนัดปานใดเนาะจับไม่เนาะ มันมันฟ้อนบ่ถนัดเลย ชีวิตของสาวหมอลำชีวิตของสาวหมอลำสุดแสนละกำจำเป็นต้องฝืนหล่อนเหล่หากินกลางคืนหล่อนเหล่หากินกลางคืนสุดแสนกำกืนละเพราะเรามันจนมันจนไอ้หนุ่มไม่สนก็ตามใจ ไม่สนก็ตามใจ ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยเจ้าของหัวใจไม่มีหรอกนะไม่มีลอยเล่มันยาฉันลูกชาวนาหัวใจมันซื่อมันเชื่อไม่เชื่อฉันหรือไม่เคยลวงอย่ามาเด็ดดวงให้มันลวงลอยลาโปรดสงสาร เมตตาเห็นใจเถิดนะอย่ามาลวงล้อถ้ารักกันจริงไม่พะวิ่งฉันก็จะรออย่ามาหลอกกันเลยเนาะฉันเล่นมาพอน้ำใจผู้ชาย ทำลายหัวอกจนช้ำทำลายหัวอกจนช้ำนางขอท่านนำอย่าได้เหยียบยำผู้รับคำละมันเป็นอีน้องยำทองแม่นเกมาเห็นใจน้องเถิดพี่ขา เบิ่งเอิญพี่มันยิ้มอยู่เปื่อยเปื่อยอยู่ <laughs> โอ้ยผู้นางฟังลำจะเป็นรูปรอเนาะคอยได้ลำจะคดรอเนี่ยคอยได้ยิ้มบ่ลงตัว <laughs> เห็นใจน้องเถิดพี่ขาพี่ยาได้มาหลอกกินไข่แดงพี่จ๋าราคามันแพงฉันต้องละแพงได้ไปกันเชื่อไม่ไหวน้ำใจเธอ ไม่ไหวน้ำใจเธอใจ ละเมอ รักเธอ หวานมันปานเหว เฮ้ยคอยก็อยู่ได้ ย้อนเจ้าสุดหนาสุดหลังนี่ละ ยามเธอเบื่อฉันแล้วถึงกินมันแก้วก็ไม่รู้จักมันเมื่อฉันลงลมปวดระบมหัวใจกลัวจะทนไม่ไหวเป็นเพหัวใจต้องตายแน่ๆเมื่อเธอสมใจทิ้งฉันไปเลยไม่เลียวแลว่าเธอจะไม่เยเส ฉันต้องรอยเพ น้ำตาตกน้อย คิดไปคิดมามันแค้นคิดไปคิดมามันแค้นมันเจ็บคอนแค้นคอนแค้นมันเน่นมันอังเก็บคอนแค้นมันเน่นมันอังเบิดความหวังความหวังยังพออยากห้องมันกองแม่นทั่วเมืองนั่นนักหนานวลนวลนานักหนานวลในนี่นาเมียโบมาป่าไว้อยู่บ้าน ลูกสาวแม่เฒ่ามานำอยู่บ่ บ่มาป่าไว้อยู่บ้านเมียบ่มาป่าไว้อยู่บ้านมาเที่ยวในงานปานเบาซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยเมียมาน้ำห้อยอยากอายเดไอเดเมียมาน้ำห้อยอยากอายเดไอเดอยากอายเด อะโหล อาจังสีเนาะ อ่ะ เพราะว่าล่ำประยุกต์คีย์บอร์ดก็มีน้ำเพราะว่ามีหางเครื่อง มันนี่แม่ประใสสิล่องล่ำใส่ อ่ะบล็อกใส่กล่องละใส่กีตาร์คีย์บอร์ดที่พ่ท่านเอาใส่อ่ะอาจารย์คีย์บอร์ดเขาจะฝ่าใส่ได้เอา เออมีสองระบบเอออันใดสิมวน มวนเนี่ยเด็กเสนอเลยเลยผู้ฟังเด้อ โอละเนาะ ละปล่อยลอยแก้มเจ้าปล่อยลอย แก้มบ่ลำผู้ชายก็เป็นสีปล่อยลอย มันนี้ <laughs> อยากพอของแข็งอยู่ตัว ชาลีเอ๋ย เห็นผู้น้อยผู้จอยเจ้ากะยามากวน ยามาใส่สำนวนโวหารใส่ข่อยนี่ละป่าใส่หน่อยคนหนึ่งคือกัน น้ำสกุลมาละพันใบก็อยู่ตัว คนเขากันทั่วทางเดชอุดมรถนิยมเกินหลายกูดประไทยตำบลบากเส้นสุขบ้านอยู่จำไม่เด้อคุณปู่หามีการมีงานจำไม่เด้อคุณแม่หามีการมีงานมีบุญศีลกินท่านหรือว่าขึ้นบ้านใหม่ คนรูปร่างบ่ใหญ่แต่ความรู้เหลือกินคุยจักหน่อยเนาะ บางคนก็ได้ยินปลาใสเตซื้อเห็นจะแล้วก็จือจำหน้าจำตา ผู้บางคนถามหาว่าเศร้าล่ำแล้วบ่ ว่าเศร้าล่ำแล้วบ่ยังอยู่เด้อคุณพ่อยังอยู่เด้อคุณแม่ผู้เคยใส่เคยซอย ยังบ่ท่านได้ถอยยังบ่ท่านได้จากแนวมันทุกข์มันยากอาชีพทำนา วาสนาคนจนบ่มีแบ่งคือเพิ่นบ่มีแบ่งคือเพิ่นหาลำ จาง โอ้ยละน้อ พอบักเหตุน้ำซอยเอ้ย บักแล้วเนาะนั่งก็ว่าแล้ว เออบักกังเวียนก็ว่าแล้วก็ได้เอาบักเห็ดน้ำซอยเอาจังสี่เด้อมือดนตรีจะฝ้าวเด้อเดี๋ยวสิล่ำใส่แค่ในพี่น้องฟังจักแค่หางอึงเออเอาทุก เอออย่าฝ้าวบอกก็จะฝ้าวเอายังก็จะฝ้าวเอาเอาแค่สดๆกันจักแค่หางอึงเออ เอาให้ทุกรสทุกศาสตร์ได้ให้พี่น้องฟังเขาจะถือว่าหมอลำแท้ โอ้ยเอาเงินอีกก่อนจะฝ่าวเมื่อเด้อเอาให้ดูดูเนี่ย <laughs> โอ้ยหมอแคนก็อยากได้น้ำ อือ เอาเป้าขึ้นพี่ หมอแคนข่อยกระจอยคือกันดีละกับข่อย อืมบ้าพ่อเสียวบ่เอากับพ่อเสียวข่อยคือกันตัวเนาะ อืม ฮะ อันนี้ถือว่าล่ำก่อนจักหน่อยเด้อ ปาดผู้เสือได้ไล่นี่มาคือท่าทางแท้นะ <laughs> มันดังแห้งบ่โอ้ยจักละเนาะข่อยก็บ่เคยจับไม่ดังคัก เมื่อนี้ข่อยถอดตื่นเต้นมาพ่อหมอลำผู้ชาย <coughs> แม่นว่าเด้อนายแม่นว่าเด้อนายกันฟังเด้อเจ้าละคุณพ่อสัตว์ไทยฉันนี่ซื้อใส่ฟังเอาเด้อพอกันทั้งลำฉันนี่อยากให้โตมาโลดปิ่นแสนย่อนใส่แก้นทั้งฟอนก็อ่อนเหลียวเบิ่งก่อนละฟังให้มันดีมันดีอย่าเฝ้านี่ละเมื่อนอนฟังหมอลำคู่อยู่เป็นโมฉันเนเด้ออาปาเงินมาฟังหมอลำมวนอย่าเฝ้าเดินกันนี้จากฉันไปใครละบ่ใครมีครบทุกอย่างทุกอย่างละมีครบทุกอย่างถึงทั้งหลังละทั้งไตทั้งทึงทั้งทึงแล้วก็เบิ้งไปเหืองขาวป่านไข่ไก่หน่อยบ่ใหญ่กะโทหน้าหมอลำ <laughs> มือข่อยดอก เอาเด้อแม่ละขน้อยบ่ใหญ่กะโทหน้าหมอลำเขาหรือนำกะฉันนี่ไม่รู้สู่บ่สู่ให้ลองเบิ้งที่ใจ ที่ใจอย่าจะโจนอนไงปันอยู่ นั่งจอกคอละน้ำส่งน้ำเจกาสนเล่เบิ้งสาวสำหน่อยพอห่างไปละเมียเจ้าปานี้ปานี้จะนัทำละบอดีเมียหนีบ่สั่งเจ้าอยู่ล่างข่อยอยู่ทางเทิงเบิ่งเอิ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 งข่อยคนงามใจพี่เอ้ยพี่กันเป็นเจ้าอยากได้น้องไปเป็นเมียเป็นเมียละสิบ่ให้เสียเงินคำจากบาทไอ้เอ้ยไอ้ เอ้ยไอ้ขันเป็นเจ้าอยากฟาดขึ้นสองสามทีสามทีอย่าแต่เจ้าละบ่หนีเมื่อเงินจักเถือจักเถือละเมื่อเงินจักเถือถ้าบ่ซื้อ บ่เชื่อให้ถามพี่หมอแค้น
แม่นบ่ แม่นบ่มาแคน แม่นบ่แม่นว้าย
โอ้ยจะเป็นซื้อเนาะบอกถามก็ถามอีดี เอาเด้อแม่ละกันถาบ่เสือให้ถามพี่หมอแค้นหมอแค้นเอ้ยแม่นบ่แล้วพี่เดี๋ยวเบิ่งแขนน้องเนที่อายเดี๋ยวเบิ่งถ่ายละเปิงเคืองห้าวโพนห้าวโพนคนบ่งามของดีมีน้อยพออ้างไปละเมียเจ้าป่านี้ป่านี้สิให้เจ้าลองฟรีขั้นใจคือว่าบ่อยากบอกของฟรี ปลาลาแก้มเจ้าละปลาปาสนาเมียเจ้าสานาปาสนาเมียเจ้าสานาปาเมียมาน้องเอาเท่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 ดำหรือแหล่ของกินละผู้ใหญ่บ่ถ้าเจ้าได้ไงจะเห็นฝ่าทอคึงปึงเสิงและแก้มเจ้าปึงเสิงปึงเสิงแก้มเจ้าปึงเสิง ปึงเสิงและแก้มเจ้าปึงเสิงพ่อบักเติงมาฟ้อนน้ำกัน น้ำกันน้องนี่มี มีแนวแย่พอกับแม่ปันให้มาน้ำพอกับแม่ปันให้มาน้ำถ้าไปบ่อยากคำกับผู้นั้นเป็นบ่ามาที่อายขันบ่จริงคือว่าคือว่าสิให้ฟ้าพาไม่ขันเบาละบ่จริงปิงสิงแก้มเจ้าปิงสิงปิงสิงแก้มเจ้าปิงสิงละตะลิงเหี่ยวสันเหี่ยวสันละบนผู้บาตันละบนน้ำไหลย่อยตัวของข่อยป่าใสลูกเมลูกแม่ป่าใสลูกแม่ของทั้งในบ่แลมาลองแม่บ่จริง บ่จริงมาลองแม่บ่จริง โอ้ย จักเป็นอีหยังไหลอยู่เยิ้มเยิ้มอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะ จะเป็นหอนเป็นเอามันยางตาย
โล อันหมอลำปลาใสก็มีตัวสวย หมอลำชาลีก็มีตัวสวยคือกัน สู้กันบ้างไม่ได้ข่อยครับเจ้า คันสู้บ่ได้ข่อยสิ มีแนวแนวอยู่ข่อยบ่หันยานดอก
เจ้าก็มีตัวช่วย
ข่อยก็มีคือกัน
ปาติโท
หมออาจารย์บุญกองหุ่นนั่งหุ่น สู้บอกกับเจ้า
ข่อยก็มีลูกสาวข่อย
บ่
นาลี
เจ้าคือไม่ลูกสาวจะขึ้นมาก่อน
นาลีหน่อยสุนะ โอ้ยก็แม่มันจะฟาดก่อนนี่ล่ะ
โอ้ย
ชาลีเอ้ย
ครับ
สมัยสุมือนี่จะว่าสมัยหยัง สมัยไทยซื้อเหล็กเก็กซื้อดินสมัยลงเฮือนเหยียบหัวสร้าง ทางดีมีคนเที่ยวหัวแก้วตาทิพย์สมัยปีนสมัยปอกสมัยหลอกสมัยล่วงหน้ามือเปลี่ยนเป็นหลังมือมือถือสากปากถือศีล หากินซับซ้อนสมัยเด้งสมัยฮอนลี่ซ้อนหาเงินสมัยเพิดสมัยเพิ่นนงเขินผู้ใจเฮ แต่ว่ารุ่นนี้บ่เฮดอก เออขึ้นยกนาก็จะใส่กระโปรงมาอยู่ห้องเบิงอยู่มันสิคือเขาบ่
อ่ะขันใส่กระโปรงเป็นตะไคร่อยู่ได้
เออ
<laughs> เป็นตะมีบอลอ่านกินแน่จังหน่อยเว้ยเนาะยังผู้หายยังผมเห็นตะตีนเว้ย
บ้า โอ้ยเจ้าอย่ามาข่อยผู้ให้ไร
โอ้ยมันมีบอลอ่านกินเลย
นี่ตนศาสตร์ข่อยเนาะ
ไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เป็นยังไงวะ
สมัยมาป้องเขาสมัยเสาออกดอกผู้สาวออกมอนอกบ้านโอ้ยม่านทองของน้ำตา สมัยคนเป็นบ้า มัวเมาแต่น้ำเหล็กนอนรับไปฝันว่าได้ขี้สร้างคดเว้าเบือนแหละโมเอ้ย ฝันเรื่อยๆไปเรื่อยตัวให้เฮาซื้อนำนำพอยายข้ามบ้านจังแก้วนี่ละใกล้ๆนี่ละ เออแถวสะพานโดมนี่ละ พอยายข้ามบ้านจังแก้วขายกล้วยป้อมใส่โบยัง สมัยคนลำจริงเพ่งสติงเต้นฮอนอุ้ยบางคนติ่นเพิ่นฮอนบ่จักแม่ลูกอ่อนจริงหอดพวกผู้เฒ่าเป็นเบิดบ้านอีแม่เอ้ย เคยฟังลำมาหลายแล้วมีแต่ถามเจจูดสู้เมื่อนี่ถามหลายเศร้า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 ผัดปลาเศร้าต่อลูกลาลำจริงให้แม่ฟังในเด้อเพิ่นว่า แม่นบ่ สมัยลำทุกวันนี้ผัดมีเพ่งแถมตืม บ่ทันหอดหาทุ่มขอเพ่งซ้ำนำเข้ามา กินตลาเนี่ยเด้อบ่ลำปลาใส โอ้ย ลมพัดตึงว่าข่อยก็มาสิเป็นเจ้ากระเบิงข่อยแน่ก่อนจะขอลมพัดตึง
อีหยังก็สนิอีกินตะแหลบ่
เออโอ้ยจะเป็นผลข่อยมาสิกระตึงรุ่นข่อยนี่มันกระโบยเออว่ามีมองอยู่ดอกเอาจังสี่ เพิ่นมาสมัยนี้สมัยกล้วยสองหาง เจ้าเคยเห็นควายสองหางบ่
ก็เห็นหางเดียว
ทางสองสั้นคุยกันด้วยแขนศอกหัวงอกเป็นผู้เลี้ยงหลานน้อยอยู่เฮือน ฉันขอเตือนเอาไว้ลูกสาวไปบางกอกเขากอกกันอยู่บุญ <laughs> อันแนวเฮาอยู่พี่ ยามเขากินเป๊ปซี่ โอ้ยขอยกระเบาเวียนออกแล้วเนาะ